วันนี้มีพี่มุกมาเล่นด้วย ลิซ่าชอบมากเลยใช่ไหมคะ หืม เวลาที่มีคนมาเล่นด้วยเนี่ย หนูจะชอบมากเป็นพิเศษเลย เพราะอ้อรู้ว่าหนูชอบอยู่กับคน ชอบเล่นกับคน คนแปลกหน้าก็ไม่กลัวเลยใช่ไหมลูก หืม <laughs> ลิซ่าเป็นแมวน้อยที่ไม่เคยกลัวอะไรเลย ไม่กลัวอะไรสักอย่าง อ่ะ จับนกให้ป้าอ้อดูซิ จับนกให้ป้าอ้อดูก่อนเร็ว จับได้ไหม อันน่ะ อันน่ะ <laughs> ลิซ่าคนเก่งจับให้ได้สิลูก โอ้ย เก่ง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  ลิซ่าเป็นแมวที่มีพลังเยอะนะคะ เล่นได้ทั้งวัน น้องเป็นแมวที่แข็งแรงนะ ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กไปนิดนึง แต่ว่าเขาก็แข็งแรงนะคะ เล่นแบบเนี้ยทั้งวัน